สังเกตไหมคะเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนอะเรามักจะกลัวความอ่อนแอค่ะเราไม่อยากจะอ่อนแอเราไม่อยากจะแสดงความอ่อนแอออกมาเมื่อไหร่ที่เราเข้าใกล้ความรู้สึกอ่อนแอนะคะเราจะรีบผลักตัวเองออกมาเลยไม่รู้แหละมันเหมือนเป็นการโปรเทคตัวเองด้วยไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกอ่อนแอ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
สังเกตไหมคะเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนอะเรามักจะกลัวความอ่อนแอค่ะเราไม่อยากจะอ่อนแอเราไม่อยากจะแสดงความอ่อนแอออกมาเมื่อไหร่ที่เราเข้าใกล้ความรู้สึกอ่อนแอนะคะเราจะรีบผลักตัวเองออกมาเลยไม่รู้แหละมันเหมือนเป็นการโปรเทคตัวเองด้วยไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกอ่อนแอแล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นน่ะมองเราว่าอ่อนแอด้วย แล้วมันมีประโยคนึงค่ะที่ได้ยินกันบ่อยๆเลยก็คือว่าโลกนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับคนอ่อนแอหรอก ทำให้เจนฉุกคิดได้ว่าเอ๊ะความอ่อนแอมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอความอ่อนแอมันดูเหมือนทำไมอ่ะมันทำให้เจนฉุกคิดขึ้นมาได้นะคะว่าเอ๊ะความอ่อนแอมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอมันเป็นแค่ความรู้สึกนึงเราจะอ่อนแอบ้างไม่ได้เลยเหรอ ก็เจนก็อยู่กับพี่อีฟนะคะนักจิตวิทยาเจนก็เลยจะถามพี่อีฟว่าโอ๊ยเป็นนักจิตวิทยาอ่อนแอไหมอ่ะ
บ่อยนะ
บ่อยใช่ไหมคะ
จริงๆความอ่อนแอมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแล้วมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกวิชาชีพเพราะฉะนั้นนักจิตเองก็มีสิทธิ์ที่จะอ่อนแอได้เหมือนกันพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่หลายๆครั้งเวลาที่มันแบบ
อ่าฮะ
มันไม่ไหวจริงๆมันรู้สึกหมดแล้วหมดพลังมากๆบางทีพี่ก็ปล่อยตัวเองให้อ่อนแอเหมือนกันนะคะน้องเจนอืม
อ่าฮะ ทีนี้ คนเราก็จะมีค่านิยมว่าร้องไห้เท่ากับอ่อนแอ
อือหือ
หรือว่าเออเศร้าเสียใจ ก็จะไม่เข้มแข็งอะไรก็มันจะอ่อนแอไปหมดเลยอย่างเงี้ยจริงๆแล้วความอ่อนแอมันคืออะไรอะคะร้องไห้เท่ากับอ่อนแอหรือเปล่า
อ่าจริงๆความอ่อนแอมันอาจจะหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าข้างในมันล้นมากๆแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันไม่มีแรงจังเลยมันรู้สึกเหนื่อยจังเลยรู้สึกแบบ ทุ่มโทนน่ะมันคือความ overwhelm มากๆมันแบบล้นออกมามากๆจนเรารู้สึกว่าแบบ ฉันจำเป็นยังต้องแบบเข้มแข็งแบบนี้อยู่ตลอดหรือเปล่าจริงๆการร้องไห้มันอาจจะไม่ใช่เท่ากับความอ่อนแอก็ได้แต่การร้องไห้มันอาจจะหมายถึงว่า
อือหืออือหือ
เราปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอได้แล้วเป็นการระบายอารมณ์ความรู้สึกที่มีอยู่ภายในที่มันเอ่อล้นเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยออกมาเป็นน้ำตาของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่าแล้วอย่างนี้คือตอนเด็กๆเราก็รู้สึกอ่อนแอได้ก็ไม่ผิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่พอเราโตมาอ่อนแอไม่ได้แล้ว
อืมอืม
พอเป็นในวัยผู้ใหญ่มัน รูปแบบความอ่อนแอมันเป็นรูปแบบเดียวกันไหมคะ
จริงๆพอเราโตมาเป็นผู้ใหญ่ความเจ็บปวดบางอย่างหรือความรู้สึกบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะคล้ายๆกับตอนเราเป็นเด็กแต่ด้วยความที่เราโตมาเรามีประสบการณ์พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆความยุ่งยากของการใช้ชีวิตมันมีมากขึ้น
อือหือ
การที่เราแบบ คิดอะไรหรือทำอะไรบางอย่างมันอาจจะซับซ้อนขึ้นเหมือนตอนที่เราแบบ
อ่ะจริง
เป็นวัยเด็กอะวัยเด็กเราอาจจะรู้สึกว่าทำอะไรก็ได้คิดแค่หนึ่งครั้งฉันตัดสินใจทำเลยก็ได้อย่างเงี้ยแต่พอเราโตขึ้นมาเราแบบมีการคิดทบทวนที่มันซับซ้อนมากขึ้นเราจะทำอะไรหนึ่งอย่างเราถูกแบบโอ้โหแบบกำแพงเรากั้นไว้ตึ้ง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 เต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ความเป็นเด็กหรือความแบบเขาเรียกว่าความไร้เดียงสาในตัวเรามันดูแบบมันดูตัวเล็กลงเพราะเราพยายามจะสร้างเกราะบางอย่างขึ้นมา
อ่ะใช่
ในรูปแบบของการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันก็เลยทำให้หลายๆครั้งเรามักจะมองว่าเราอ่อนแอไม่ได้เราร้องไห้เท่ากับเราอ่อนแอหรือการที่เราจะอ่อนแอสักอย่างหนึ่งมันเหมือนกับการแบบที่เราแบบเป็นคนไม่เข้มแข็งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อือหือ อ๋อ งั้นก็แปลว่าร้องไห้ก็ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอใช่ไหมคะแต่
ค่ะ
ถ้าเราอ่อนแอแล้วเราร้องไห้อะ
อือหือ
น้ำตาเราการร้องไห้เนี่ยมันเยียวยาความเจ็บปวดความอ่อนแอได้ไหมอะคะ
ค่ะ จริงๆการร้องไห้มันคือการระบายความรู้สึกออกมาอย่างที่บอกว่ามันคงแน่นมากๆมันคงล้นมากๆมันเลยทำให้เราแบบเหมือนแบบร้องไห้ออกมาสักหน่อยดีกว่าเพื่อให้ข้างในใจมันแบบ
อือหือ
มีการแบบปล่อยก๊อกอะไรบางอย่างออกมาได้บ้างทำให้เราแบบเหมือนเอาอารมณ์ที่มันท่วมท้นอยู่ข้างในออกมาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม จริงๆเป็นเจนก็เป็นนะเวลาอ่อนแอแล้วก็จะร้องไห้เพราะว่า
ค่ะ
รู้ตัวเลยว่าเป็นคนที่ emotional สูงมากคือมักจะแบบใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลเสมออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเจนนะทีนี้ค่ะก็จะได้ยินคำพูดบ่อยๆว่าอะโตมาอย่าอ่อนแออย่าร้องไห้
ค่ะ
คำพูดพวกเนี้ยที่เราพูด
ค่ะ อืมๆ
กันเนี่ยมันเอฟเฟกต์ต่อผู้ฟังแบบไหนคะมันแย่ไหมหรือว่าเราพูดได้ไหมแบบเนี้ยเหมือนบอกกับเพื่อนทั่วๆไป
อืมคนพูดเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไร เขาอาจจะรู้สึกว่ามันคือการแบบพยายามบอกบางสิ่งบางอย่างกับคนฟังแหละแต่จริงๆมันคงกระทบกับความรู้สึกเนาะเพราะในหลายๆครั้งอะคือพอเราโตขึ้นแล้วเรายิ่งจะได้ยินคำเนี้ยบ่อยขึ้น
อื ม ใช
เรายิ่ง่จะมีคนบอกกับเราด้วยรูปแบบประโยคของการที่แบบอย่าร้องนะโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องเข้มแข็งสิ
อืม ใช่ค่ะ
ร้องไห้ทำไมอย่าอ่อนแอสิพอเราโตขึ้นน่ะคำพูดเหล่านี้จะวนเวียนกับเราเยอะขึ้น เราจะได้ยินคำพูดแบบเนี้ยแทบจะแบบในทุกๆวันของการใช้ชีวิตด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันน่าจะเป็นการตอกย้ำความรู้สึกที่เรามีอยู่ข้างในอะเหมือนกับแบบ
ใช่
โอเคฉันกำลังจะอ่อนแอลงฉันกำลังจะแบบเหมือนหาที่พึ่งพิงแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอฉันฟังคำพูดแบบนี้อีกฉันก็แบบ โอเค อ่อนแอไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องกลับมาเข้มแข็งอีกคือจริงๆการแบบอ่อนแอ การร้องไห้การแบบไม่ไหวคือไม่ไหวอะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบมันทำให้เราสามารถจัดการอารมณ์เราได้มากขึ้นมากกว่าการที่แบบเราพยายามไปเก็บกดอารมณ์ตรงนั้นเอาไว้อะไรเงี้ยด้วยคำพูดของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าเอออ่อนแอได้เราต้องยอมรับความรู้สึกของตัวเองด้วยใช่ไหมคะใช่ไหมต้องยอมรับว่าโอ๊ยอ่อนแอแล้วอะ <laughs> อย่างเงี้ย
จริงๆมันเกิดขึ้น บางทีเราไม่ทันได้รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือความอ่อนแออะค่ะแต่เวลาที่เราร้องไห้ออกมา
อือฮะ
เราเสียใจเราพยายามทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อปลดปล่อยความอึดอัดในใจตรงนั้นออกมาแล้วสักพักหนึ่งอะความคิดแบบนั้นมันถึงจะวิ่งตามเรามาว่าเฮ้ยเธออ่อนแอเหรอ แล้วมันก็จะตามมาด้วยอ๋อประสบการณ์ต่างๆที่เคยถูกปลูกฝังมาว่าห้ามอ่อนแอสิเป็นลูกผู้ชายต้องเข้มแข็งนะ
ใช่
ต้องเรียนให้ได้เก่งๆสิแพ้ไม่ได้นะ
อ่า
สิ่งเหล่านั้นมันจะตามมาหลังจากที่เราได้แบบเลือกทำพฤติกรรมบางอย่างที่เรียกว่าอ่อนแอไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง อ่อนแอบ้างก็ได้นะอืมจริงๆแล้วเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม ใช่ไหมคะแต่ก็ยังมีคนบางประเภทเช่นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำครอบครัวเนอะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
หรือว่าโตเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ชาย
อืมอืม
เขาก็อาจจะรู้สึกว่าแสดงความอ่อนแอออกมาไม่ได้เลย
ค่ะ
ในมุมมองถ้าสมมติว่าโอเคเราเป็นผู้หญิงเราอาจจะแสดงได้แต่เนี่ย ผู้ชายอะจะแสดงยังไงดีอะ
อ๋อ
ร้องไห้ก็ไม่ได้ด้วย หรือว่าได้
คือ
<laughs>
คือจริงๆผู้ชายก็เหมือนกับผู้หญิงนะ คือเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะที่เขาสามารถเป็นอะไรก็ได้ รู้สึกอะไรก็ได้ แสดงแบบไหนออกมาก็ได้ แต่ผู้ชายหลายๆคนอาจจะถูกปลูกฝังจากประสบการณ์ของเขาเองด้วยความที่แบบ พื้นฐานของคนไทยจะมองว่าผู้ชายคือผู้นำของครอบครัว
อืม
ผู้ชายคืออะไรที่จะต้องแบบยืนหยัดให้ได้เพื่อเป็นที่พึ่งของคนอื่น แต่อย่าลืมว่าผู้ชายเขาก็มีอารมณ์มีความรู้สึก มีความคิดมีจิตใจเหมือนกันกับผู้หญิงอะเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแบบล้มได้ร้องไห้ได้อ่อนแอได้ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาก็ได้อะไรแบบนี้
อืมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเป็นฐานะคนในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงถ้าเราเห็น
อืม ค่ะ
ผู้ชายอ่อนแอบ้างเราก็ควรที่จะปลอบใช่ไหมไม่ใช่รู้สึกแย่กับสิ่งที่เขาทำแบบนั้น
จริงๆมันคงดีเนาะถ้าเราได้แบบผู้หญิงแบบนั้นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือการที่เรากล้าเป็นผู้ชายแล้วกล้าอ่อนแอกับคนคนหนึ่งได้นั่นแปลว่าเขาต้องแบบเชื่อใจคนนี้มากๆเขาต้องไว้ใจกับคนนี้มากๆเขาถึงกล้าที่จะแบบเผยอีกมุมหนึ่งของตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ยหลายๆครั้ง
สิ่ง อืม ใช่ไหมคะ
เรามักจะชอบพูดว่าแบบเออไม่เป็นไรนะเข้มแข็งไว้เราอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆคำพูดแบบนั้นบางทีมันแบบ มันเข้าไปตอกย้ำความรู้สึกว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วฉันต้องเข้มแข็งเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆถ้ามันจะดีกว่าคงเป็นแบบที่น้องเจนบอกว่าเออก็แค่อยู่ข้างๆเขาแล้วก็แบบเออโอบกอดเขาหรือแตะไหล่เขาทำให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้ด้วยภาษากายก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่าเราพูดอะไรแล้วกังวลว่ามันจะไปกระทบกับความรู้สึกเขาณโมเมนต์นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ อืมงั้นผู้ชายก็อ่อนแอได้นะคะไม่เป็นไรทีนี้ค่ะ คือถ้าอ่อนแอแล้วมันมีระยะเวลาของมันไหมที่แบบจะหายอย่างตายตัวเพราะว่าพี่อีฟเคยบอกว่าความเศร้ามันจะมีระยะเวลาอย่างน้อย2 เดือนมันจะดีขึ้นแล้วในเรื่องของความอ่อนแอล่ะคะพี่อีฟ
จริงๆความอ่อนแอมันเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นแต่มันอาจจะไม่ใช่ อะไรที่มันคล้ายๆกับความเศร้ามากนักอะไรเงี้ยบางทีความอ่อนแอมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราอยากจะแบบเป็นคนแบบนี้จังเลยแบบบางทีเราอาจจะแค่แบบอยากปล่อยวางอะไรที่มันดูเข้มแข็งจังเลยลงบางทีมันอาจจะเป็นการแค่แบบเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราเหมือนแบบปล่อยอะไรที่มันหนักๆที่มันแบกมาอยู่ตลอดเวลาลงแค่นั้นเองแต่ว่าแต่ละคนในการแบกความอ่อนแอของตัวเองหรือความรู้สึกอ่อนแอของแต่ละคนมันก็คงจะแตกต่างกันขึ้นอยู่ที่ว่าเรื่องที่เขาเผชิญหรือว่าสิ่งที่เขากำลังเจออะมันรุนแรงกับเขาแค่ไหนแล้วเขาอยากได้เวลามากน้อยแค่ไหนในการแบบ
อือหือ อือหือ
แสดงอีกมุมหนึ่งที่เรียกว่าความอ่อนแอของตัวเองเกิดให้มันเกิดขึ้นได้ณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มันก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลว่าจะจัดการกับมันยังไง
ใช่ค่ะอืม
อ่อนแอได้ตลอดเลยไหมคะอ่อนแอได้เวลาไหนบ้าง
จริงๆอยากอ่อนแอตอนไหนก็อ่อนแอได้นะมันโอเคมากเลยด้วยซ้ำที่เราจะมีมุมของความอ่อนแอตรงนั้นมันแปลว่าเราอะเหมือนตัวเราเอง ยอมให้ตัวเราเองไปพึ่งพิงกับคนอื่นได้บ้างให้โอกาสคนอื่นเขาเข้ามาแสดงความรักความห่วงใยกับเราได้บ้างอย่างเงี้ยมันอ่อนแอได้
อืมอือหืออือหือ อืม
ตอนไหนก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวคือไม่ไหว ถ้าเราแบบเหมือนพอเราไม่ไหวปุ๊บแล้วเราบอกตัวเองว่าเออไม่เป็นไร สักพักหนึ่งเราก็จะแบบดึงแบบกำแพงเราขึ้นมาอีกว่าเราอ่อนแอไม่ได้แต่จริงๆเวลาที่เรารู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันคือไม่ไหวก็บอกตัวเองว่าโอเคไม่ไหวก็คือไม่ไหวอยากอ่อนแอก็อ่อนแอให้คนอื่นเขาได้แบบแสดงความรักความห่วงใยกับเราบ้าง
อ่า
ไปพิงคนอื่นบ้างไปอยู่กับคนที่เขาแบบ
ใช่ใช่
เออเข้มแข็งบ้างถอดหน้ากากของความแบบเข้มแข็งตรงนั้นน่ะออกบ้างเพื่อให้เราได้แบบปลดปล่อยความรู้สึกและอารมณ์อีกมุมหนึ่งของตัวเราเองให้คนอื่นเขาได้เห็นบ้างคนอื่นเขาจะได้เข้าใจว่า
อือหือ
เฮ้ยจริงๆแล้วเราก็มีมุมแบบนี้เหมือนกันเราก็ต้องการการปลอบประโลมเราก็ต้องการความรักความห่วงใยที่มันเกิดขึ้นในมุมแบบนี้ของเราได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่เพราะว่าบางคนกลัวมากไม่ได้กลัวตัวเองอ่อนแอแต่กลัวกลัวคนอื่นจะเห็นว่าเราอ่อนแอกลัวคนอื่นจะคิดว่า
ค่ะ อืมอืม
โอ้ยไม่เห็นเข้มแข็งเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงๆมันอาจจะเกิดจากการที่เขารู้สึกว่าเขาต้องเป็นที่พึ่งของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเขาจะต้องแบบเป็น
ใช่
key person อะคือแบบเป็นเสาหลักอยู่ตลอดเวลามันอ่อนแอไม่ได้นะมันล้มไม่ได้นะถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆคือถ้าสมมติว่าแบบเราเป็นคนที่ต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว
อือหือ
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเออวันนี้มันเหนื่อยจังเลยมันหมุนเงินยังไงมันก็ไม่ทันเขาก็จะรู้สึกว่าแบบแต่เราบอกใครไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ เราอะเป็นคนที่แบบจะต้องดูแลตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมดูแลทุกคน
เออมันก็จะแบบดึงหน้ากากของความแบบฉันต้องเข้มแข็งไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ อยู่แบบนั้นอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายแล้วเขาอาจจะเหนื่อยมากๆเลยใช่ค่ะอืม
เหนื่อยมาก แล้วอย่างนี้มันส่งผลในระยะยาวไหมคะถ้าเราไม่ได้แสดงความรู้สึกอ่อนแอออกมาบ้างเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมหลายๆครั้งเวลาที่เราแบบเหมือนเหมือนเก็บเก็บเก็บทุกอย่างสุดท้ายมันจะมีวันหนึ่งที่มันถูกระเบิดออกมา
เก็บทุกอย่างไว้
อืมเหมือนถ้าเราพยายามเข้มแข็งเข้มแข็งเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราแบบไม่แสดงความอ่อนแอออกมาเลย
อือหือ
ในอีกมุมหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะที่เราแบบเหมือนแบบพยายามจัดการกับตัวเองได้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็พยายามเข้มแข็งให้ได้อยู่ตลอดเวลาแต่อย่าลืมว่ามันมีแข็งมันก็มีอ่อนอ่ะเพราะสุดท้ายแล้วถ้าวันหนึ่งมันระเบิดออกมาเราอาจจะแบบอ่อนไหวเกินกว่าที่เราจะรับตัวเองได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือความอ่อนแอสำคัญที่สุดคือต้องยอมรับก่อนว่าแบบมันอ่อนแอได้อะอืม
ต้องยอมรับความรู้สึกตัวเองเคารพความรู้สึกตัวเองใช่ไหมคะที่แบบหลายๆคนชอบพูดกันว่า
ใช่ค่ะอืม
เออรู้สึกอะไรก็แสดงออกมาเถอะอืมเป็นตัวของตัวเองไปเถอะไม่มีใครว่าอะไรหรอก
ใช่ ใช่ค่ะเพราะเวลาที่เราแบบอ่อนแอบ้างทำตัวแบบอ่อนไหวบ้างบางทีมันอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะที่มันแสดงออกถึงความแบบอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนอื่นแบบ
อือหือ
อยากจะแสดงความรู้สึกดีๆต่อเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่ากล้าเข้าหาเรามากขึ้นปะคะ
เอออยากจะให้เราแบบเป็นที่แบบอ๋อไปพิงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อย่างเงี้ยคือเวลาที่เรารู้สึกอ่อนแอขึ้นมาแบบ
เออขอพิงหน่อย
มันคงต้องใช้ความกล้าเยอะแหละในการที่จะแบบแสดงมันออกมาเพราะอย่างที่บอกว่าหลายๆคนถูกปลูกฝังมาว่ามันอ่อนแอไม่ได้โดยเฉพาะในผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมผู้ชายหัวหน้าครอบครัวหรือว่าหัวหน้างานต่างๆพวกนี้
ค่ะ อืม
ก็จะแบบโอ้อ่อนแอไม่ได้เลย
อืมหรือการที่เราแบบเราคนคนหนึ่งกล้าที่จะแสดงความอ่อนแอออกมามันอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งก็ได้นะที่แบบเป็นการบ่งบอกอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างกายว่าแบบกอดฉันหน่อยฉันไม่ไหวแล้วอื
อืม
ม
งั้นถ้าแบบเราเป็นอยู่ในฝ่าย support ล่ะคะเราต้องทำตัวยังไงดีหรือว่ามีคำพูดอะไรปลอบประโลมเขาได้บ้าง
โหจริงๆชอบคำนี้มากค่ะว่าปลอบประโลมเพราะคนที่เป็นฝ่าย support อะควรรู้วิธีการปลอบประโลมอีกคนนึงหรือเข้าหาเขาด้วยความอ่อนโยนเนาะเวลาคนที่อ่อนกล้าที่จะอ่อนแอลงกล้าที่จะเผยอีกมุมหนึ่งของตัวเองที่มันเป็นด้านอ่อนแอเนี่ยสิ่งที่เราควรทำคือถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรเราก็กอดเขาได้เพราะเขาคงส่งสัญญาณมาให้เราอยู่แล้วว่ากอดฉันทีฉันไม่ไหวแล้ว
อืม
ถ้าเรากอดเขาแล้วก็อาจจะแบบแค่แบบเออแค่ลูบๆว่าไม่เป็นไรเราอยู่ตรงนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเลือกคำพูดไม่ได้เรากังวลว่าถ้าเราพูดไปแล้วมันจะเป็นยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบโอเคโอเคอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยร้องให้เต็มที่อ่อนแอให้เต็มที่หรืออะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราพูดไปจากความรู้สึกลึกๆของเราที่มีต่อ
อื ม
moment นั้นกับเขาจริงๆอะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
อือหือก็เลยคิดถึงคุณพ่อเลยอย่างเงี้ยในฐานะ
ค่ะ
ผู้นำครอบครัวอ๋อควรอาจจะต้องใช้วิธีพี่อีฟในการปลอบเนอะ
อืมอืม
อืม
บางทีเราอาจจะ ไม่ได้เห็นเขาแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาก็ได้ในเรื่องของความอ่อนแอบางทีเขาอาจจะแค่แบบ
อืม
เหมือนดูเหนื่อยจังเลยเรา เราสังเกตแบบนั้นได้เราอาจจะต้อง take action ตั้งแต่ตอนนั้นก็ได้ว่าเออกินน้ำไหม
อ่าฮะอ่าฮะง่ายๆพื้นฐาน
เออเป็นยังไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยคือการแสดงความห่วงใยเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยบางทีมันอาจจะเป็นประตูที่สามารถทำให้เขาแบบเปิดและก้าวออกมาจากตรงนั้นก็ได้ที่เป็นหน้ากากของความเข้มแข็งของเขาที่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยดูแบบตรงนี้ได้นะคนนี้ดูแบบปลอดภัยนะที่จะแสดงอีกด้านหนึ่งของตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆถ้าพ่อร้องไห้เราก็แบบในฐานะลูกสิ่งที่เราทำได้มันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอะเออเราก็แค่เข้าไปแล้วก็แบบเออเจนอยู่ตรงนี้แค่นั้นเลยแล้วก็แบบ
อืม อื ม อืม อืม
พ่อมีอะไรให้เจนช่วยไหมแค่นั้นแหละพ่อตอนนี้มันอะไรมันเป็นแบบเรื่องที่มันหนักอยู่พ่อบอกเจนได้ไหมอะไรเงี้ยเจนอยากรู้ด้วยอะไรเงี้ยแค่นั้นเลย
อืม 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 เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจากที่พี่อีฟพูดมาเนี่ย มันก็โอเคมากๆเลยที่เราจะแสดงความอ่อนแอออกมาเพราะว่ามันแสดงถึงว่าเราก็เข้มแข็งในระดับหนึ่งแล้วนะคะที่กล้าที่จะแสดงความอ่อนแอออกมาเราก็เป็นคนธรรมดาคนนึงเนาะอ่อนแอบ้างก็ได้ค่ะไม่เป็นไรหรอกเราพบกับเจนแล้วก็พี่อีฟได้ใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ